ดูครับความกรอบ โอ้โหนุ่มด้วยกรอบนุ่มนะครับ สูตรหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนี่กรอบจะนุ่มดูครับดูมันครับมัน ดูครับดูครับดู ดูครับดู นะครับนี่ ลองกินก่อนนะ
อืม
สวัสดีครับผมหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับวันนี้นะครับดูเมนูซะก่อนนะครับ ดูเมนูซะก่อนนะครับ หนู อบโอ่งนะครับย่าหนูอบโอ่งสมุนไพรนะครับ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากกรอบๆทั้งนั้นเลยฟังเสียงเลย นี่ดู ฟังเสียงเลยครับ กรอบๆเลยครับกับส้มตำนะครับ นี่ส้มตำ ท่านผู้ชมนะครับส้มตำนะครับ นี่นะครับส้มตำนะครับ น้ำลายไหลนะครับวันนี้นะครับผมจะมานะครับ กินส้มตำนะครับหนูย่างอบโอ่งนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ กับนี่เลยนะครับขาดไม่ได้นะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ นี่ครับของหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับท่านใดสนใจนะครับ ต้องลองดูนะครับมาเลยนะครับเอาตัวนี้เลยครับนี่เอาตัวนี้เลยเนาะกรอบๆเลยครับ ดู ดูมันครับเอากล้องมาใกล้ครับ นี่ครับนี่ดูมันนะครับมันซะก่อนนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆนะครับ น้ำลายไหลนะครับ นี่ครับเอานี่ก่อนเลยครับเอานี่ก่อนน้ำจิ้มก่อนเลยครับ เปิดฝาก่อนเลยครับนี่น้ำจิ้มของเรานะครับ ต่อไปนะครับติดตามด้วยนะครับใส่อย.แล้วครับนี่อันนี้คือมาทดลองก่อนแต่ว่าอร่อยแน่นอนครับ ใส่น้ำจิ้มลงไปครับใส่น้ำจิ้มครับนี่ บีบลงไปครับบีบลงไป น่าจะอร่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับดูน้ำจิ้มครับ นะครับ นี่นะครับ เอาก่อนแล้วหาง ดู โอ้โหดูครับซูมมาเลยครับ ดูครับความกรอบ โอ้โหนุ่มด้วยกรอบนุ่มนะครับ สูตรหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนี่กรอบจะนุ่มดูครับดูมันครับมัน ดูครับดูครับดู ดูครับดู นะครับนี่ ลองกินก่อนนะ กรอบกรอบมากกรอบมากจริงๆใกล้กล้องอ่ะ กรอบ กรอบมาก นะครับ กรอบเลย กรอบกรอบสุดๆนะครับฉีกไปเลย สูตรเราหนูนุ่มนะครับนี่ดูนุ่มมากนะครับ นะครับ ก่อนเลยครับนี่ นี่ฉีกเป็นอย่างนี้เลยนี่ ครับ อันนี้โชว์เฉยๆนะครับอันนี้นี่น้ำจิ้มโชว์เฉยๆนะครับ ใส่อย่างนี้เลยเนาะนี่ใส่อย่างนี้เลยนะครับ สูตรน้ำจิ้มนะครับหนูโอ้ยราดลงไปแล้ว ราดลงไปเลย กินอย่างนี้ครับ รสชาติของน้ำจิ้มนะครับ จะออก เปรี้ยวนะครับอมหวานนะครับ รสชาติได้นะครับเหมาะสำหรับนะครับ พวก เนื้อปิ้งย่างนะครับ ปิ้งย่างสำหรับพวก เนื้อนะครับพวกปิ้งย่างนะครับหนูปิ้งย่างเงี้ยครับอร่อยมากเลยนี้ครับ อร่อย เอา ส้มตำ มาส้มตำเดี๋ยวลืมส้มตำครับ มาเลยนี่ส้มตำนะครับ เดี๋ยวนี่ส้มตำครับ กินกับส้มตำด้วย อ๋อ เดี๋ยวเพิ่มนี่ก่อน เดี๋ยว พี่น้องทาง TikTok ไม่เห็นเดี๋ยวนะ ส้มตำมาครับ ส้มตำมา เอาลงนี้เลยเนาะ นี่ ตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลยนี่หักมาเลยมันมากพี่น้องดู นี่ กินกับส้มตำนะครับ อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนี่ ผมว่า อร่อยอ่ะจิ้มก็แล้วจิ้มเลย จิ้มอย่างนี้นะครับ เนื้อนุ่ม เนื้อนุ่มมาก ส่วนน้ำจิ้มนะครับกลมกล่อมเข้ากันพอดีนะครับต้องลองนะครับ อร่อยอร่อย กรอบ แล้วกินกับผักใส่ผักเลยนะครับ อันนี้ส้มตำ ใส่เลย ส้มตำนะครับจัดเลยเนาะ นี่ นี่ ทุกคนครับ นี่ สุดยอด สุดยอด ส้มตำนะครับน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มครับเดี๋ยว สั่งได้นะครับตัวนี้ กำลังทำแบรนด์อยู่พอดีนะครับ โอ้ยอร่อยหนูนี่ครับดูมันหนูนะครับดูครับความมันนะครับหนูที่ฟาร์มนะครับมันทุกตัวอย่างนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ มันจะต่างกันนะครับกับหนูที่ตามท้องไร่ท้องนานะครับตัวนี้จะกินได้ กินได้ตลอดฤดูกาลนะครับตัวนี้นะครับกินได้ตลอดฤดูกาลโอ้โหดูมันนะครับ นี่ครับดูมันเขานะครับดูจิ้มก่อนเลยปึ๊บเข้าไปนี่ เอามาครับแล้วก็ ขอบคุณครับ สุดยอดครับสุดยอดเอา ใส่เลย สุดยอดหางกรอบๆ นี่ครับ อร่อย ใส่ผักนิดนึงครับ ใส่ผักนิดนึง กินกับผักก็ได้เนาะเนื้อเนาะนี่ ครับนี่เอาเนื้อพวกนี้ครับนี่ครับเห็นไหม สุดยอดเลยครับนี่เนื้อใส่อย่างนี้เลยนะครับปึ๊บเข้าไป นี่ครับ สุดยอด สุดยอดครับ มา ผักซะหน่อยนี่มา ส้มตำครับ นี่ครับ ถือว่า เป็นตับหน่อย ตับหนูครับนี่ตับหนูนะครับ เนี่ย ตับหนูนะครับดู ตับหนูครับนี่จิ้มก็ได้อ่ะจิ้ม น้ำจิ้มครับ สูตรของเราเองนะครับอร่อยมาก ครับ ส้มตำ สุดยอดอร่อยจริงๆครับ หนูละ เบิ่งเอาพี่น้อง ดู หนูที่ฟาร์มนะครับ ตัวนี้นะครับตัวโลกว่านะครับตัวนี้ นี่ คุยกับส้มตำพี่น้องเอ้ยแซ่บ นี่ นะครับ มาเด้อครับ อยู่ด้วยกันนะครับ อร่อยมากนะครับ ตะกล้องก็อยากน้ำนี่เนี่ยมันว่าก็ได้มาใส่ลงไป นี่ ส้มตำนะครับ ส้มตำ เนื้อหนูนะครับหอมๆนะอุ้ยฮ้อนๆนะครับ นี่ครับเนื้อหนูหอมๆนะครับ ดูครับ นี่ น้ำจิ้มครับป๊าบเข้าไปให้นี่น้ำจิ้มหอมๆนะครับน้ำจิ้ม หวานๆด้วยพี่น้อง นี่ พันก็ได้นี่ พันก็ได้ ไม่ต้องห่วงอร่อยมากครับ อร่อย ไม่ว่าจะเป็นปลาร้านะครับนี่ตัวนี้ กินกับ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับตัวนี้ครับ นะครับ ทางหนูพุกใหญ่กำลัง เฮ็ดเองนะครับทำเองนะครับผลิตเองนะครับตอนนี้กำลัง ทดลองอร่อยแล้วล่ะครับก็เลยมาเปิดตัวครับเดี๋ยวรอสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวรอสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับปลาร้าด้วยนะครับเดี๋ยวรอสติกเกอร์ ติดแล้วก็จะเป็นแบรนด์ของหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มด้วยนะครับ มึงพี่น้อง กระดูกนะ นะ คุณนะ จิ้มลงไป โอ้ยเบาสุด มันมากอร่อยมาก บอกเลยนะครับหนูที่ฟาร์มเรานะครับ ทานได้ตลอดทั้งปีไม่ว่าหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าไหนก็ทานได้นะครับ หนูฟาร์มมีคุณสมบัตินะครับ เราเลี้ยงอย่างดีเป็นฟาร์มปิดนะครับไม่เหม็นไม่คาวหอมมันอย่างเดียว โอ้ยเบิ่งเอารสเนี่ย ตอนนี้หน้าฝนนะครับ แต่เรามันหอมนะครับหอมอีกเนี่ย ต้องลองนะครับทุกท่าน ทุกคนนะครับนี่ดูเบิ่ง นะครับ ไล่สด นะครับ รถไถกับมาดิป่ะนี่ นี่ โอ้ดู กินกับส้มตำด้วยโอ้อร่อยมากนะครับ นี่ นี่ นะครับ ครับ ครับครับ ครับ หนูนะครับหนูอบโอ่ง สมุนไพรนะครับสูตรหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มดูครับ จิ้มลงไปครับ จิ้มลงไป ดู นะครับ ดูครับ สุดยอด นะครับ สุดยอดครับสุดยอด มีใครตอบมาบ่ มาครับมา นะครับนี่ สุดยอดครับผม ไม่ลองไม่ได้นะครับท่านใดที่ <coughs> นี่ แซ่บ แซ่บเลยแบบ ตัวใหญ่มากนะ สีออกเล่นนี่เบิ่งนะโอ้ยเนื้อ สุดยอดครับสุดยอดนะ ดูครับดู คือพี่น้อง จิ้มไปดูนะ โอ้โหนะ กินน้ำจีนเนี่ยเพิ่นที่ว่า <laughs> น้ำจีนลงไปครับ เนี่ย ผัก เงาไป เล่าไป นะครับ นี่ ครับ ขาด หางนี่ ดูครับ ดูความมีขานะครับนี่ขาหลังของเขานะครับนี่ขาหลัง เนื้อเยอะมากนะครับดูครับเปรียบเทียบไก่นี่ไก่ซิดสายนะครับผม เพราะเขาซิดขวา <laughs> นี่ครับนี่ ลาดลงไปครับ นะ ลาดไปลาดไป กินตัวไปเนี่ย ครับ น้ำจิ้มของเรามันสุดยอดนะครับ สุดยอดอีหลีนะครับน้ำจิ้มเฮาเนี่ย เฮ็ดนะครับเพื่อรองรับนะครับพวกปิ้งย่างโดยเฉพาะนะครับ เนี่ย จิ้มอีก ครับ ครับ นี่ครับ ครับ อร่อย นี่ครับ สุดยอด รถก็หลายหลาย รถเยอะนะพี่น้อง รถเยอะรถเยอะ นะครับได้สดอยู่หน้าบ้านนะครับทำวิดีโออยู่หน้าบ้านครับนี่ แซ่บหลาย นี่ ตับนะครับตับหนูนะครับ อร่อยมาก ครับ มันเขานะครับดูครับ มันดูเลย อร่อยมากครับโอ้ดูดิ เบิ้งครับ แซ่บพี่น้อง อร่อยมากนะครับ น้ำจิ้มเนี่ยตัวเด็ดเลยนี่น้ำจิ้มนี่ครับตัวเด็ดเลย อร่อย หนูพุกใหญ่ทำเองนะครับตัวนี้หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มทำเอง น้ำจิ้มนะครับ ปลาร้า ครับปลาร้าของเรานะครับ นะเปิดตัวแล้วล่ะแต่ว่าสั่งได้แต่ว่าตอนนี้ เรากำลัง ทำโลโก้นะครับเพื่อจำหน่ายเต็มรูปแบบนะครับ นะครับ ซี่โครง อร่อยครับอร่อย พาดเบิดกินผู้เดียวเบิดตูเนาะพี่น้อง บ่แบ่งไผเข้าว่าเนี่ยมันมาเด้อ ว่าบ่อื่น <laughs> ครับ กินลงไป ส้มตำนะครับ นะครับ อร่อย ครับนี่ครับ สุดยอดพี่น้อง หนังกรอบๆนะครับหนัง สุดยอด ย่างจริง กินคนเดียวด้วย ดูนะมันเอ้ย ห่วงเบิดเลย กิน ถ่ายวิดีโออยู่หน้าทางใหญ่ก็จังซี่ล่ะพี่น้อง รถเยอะรถเยอะไม่เป็นไรเนาะ นะครับ มาครับ อร่อยมาก แซ่บ กินจนอิ่มหมดละจังค่อย อันนั้น มา อร่อยมากพี่น้องเนื้อมัน หอมนะครับดูครับซี่โครงมันเนี่ยอร่อยมากนะครับ ดูนะ นี่จิ้มนี่มันนี่ครับโอ้ยสุดยอดจิ้มลงไป เอา จิ้มลงไปครับ นี่ครับ สุดยอด ว้าแซ่บ หนูนี่ พูดถึงธรรมชาตินะครับ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะครับ ไม่เหมือนสัตว์อื่นนะครับหนูเนี่ย กินเขาเอื่นภาษาอีสานกินบ่เปิดพี่น้อง กินอร่อยนะครับ หางนี่ดูนะ นี่ ครับนะครับ หัวละ ครับ โอเค อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับผม เลยทั้งเหงื่อทั้งหยางออกเนาะอิ่มแล้วนี่ครับ นะครับ อร่อยนะครับ โอเคครับสุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับนี่ครับ ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับ ทุกท่านนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ น้ำจิ้ม หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับ สูตรปิ้งย่างนะครับ ไม่ว่าเนื้ออะไรก็ช่างนะครับ อร่อยแน่นอนนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับ ต้องลองก่อนนะครับ ค่อยมาติชมกันนะครับ ท่านใดนะครับเอาไปลองก่อนนะครับ มาติชมกัน ปลาร้านะครับ ปลาร้านะครับหนูพุกใหญ่อุดรเช่นกันนะครับ เดี๋ยวทำฉลากจะได้เปิดตัวเต็มตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ อร่อยเช่นกันกินกับส้มตำนะครับ โอ้ยเอื่อมเลย นี่กินกับส้มตำเบิดแอดแลดพี่น้อง นี่ครับ หากก็ สุดยอดครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มเลยนะครับ ไปแล้วครับ แซ่บแซ่บแซ่บไปแล้วไปแล้ว โอเค ไปแล้วครับ โอ้แซ่บครับ เรือรถ ว้า เบิดเลยนะ เบิดเลย เกี่ยงตับ กินผู้เดียวพร้อม